ครับผมสวัสดีครับบ่าวเหนือพาลุยครับนี่ครับวันนี้มาหยอดข้าวโพดครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนน้อยนี่ครับหยอดข้าวโพดไอ้ที่เขาไถเสร็จเรียบร้อยละ โดย เอาใจเครื่องครับเครื่องเครื่องหยอด เครื่องหยอดข้าวโพดร้องพอเต็มได้ซื้อเดี๋ยวอันนี้เขาเอายืมบนมาใจก่อน อืมคนกันคนกันครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหยอดไอ้ข้าวโพดมือครับใจเครื่องมือหยอด
ไปไป
อืม เดี๋ยวเราจะเริ่มเขาร้องพอเนาะ สองเครื่องครับ เอาลงเดินทางก่อนเลยครับ ขับไปก้นกันเลย นะครับนี่ครับ เราจะหยอดห่าง ระหว่างกันเจ็ดสิบห้าเซนครับ จะต้องไปอยู่ตั้งหน้าบนด้วยตักตั้งหน้าสต็อปกันก็ได้ ครับเป็นการออกกำลังกายแบบแบบครับวิธีหยอดข้าวโพดแบบนี้นะ ไป นี่ครับสุดยอดครับ
สุดยอดเลย
นิดหน่อย พักก่อนต้องต้อง นี่เปิดฝาเปิดฝาใส่ข้าวโพด
โอ้
ครับ อืม
ไปเลยเบอร์เกมไหมเนี่ย จะบอกพอเนอะวังเนอะนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าแถว หนึ่งสองสามสี่ห้าแถวอ่ะหกแถวน่ะ
นี่เขาท่านเนี่ยเขายอดรู้ง่ายมันง่ายมันว่านะอืมอ๋อลองพอ
นี่ครับ
อยู่เกิดก็บ่เกิดอ่ะ
ข้าวโพดให้ใส่แบบนี้ครับ โน่นี่โต๊ะครับมาได้ หนึ่งหนึ่งเม็ดนี่ก็หนึ่งต้นหนึ่งฟัก เจียแป้งครับข้าวโพดนี่นะ เจียแป้งมาก
เกี่ยวกับคุณพยัดครับ
อืม อาจีล่ะ มันจะห่างช่วงเลยนี่นี่นะ
ขยับสปริงกัน สปริงเออ
เนี่ยผมขอไปปอนี่มันโอ้แปลว่าแถวผมไม่ช่วง
อืมช่วงนี้นะ
ซอกมันน่ะนะสองเที่ยวเดียวนี่
อืม
อืม
เป็นอย่างนั้น
หายไปซอก
ผมหลังจากที่เขาใส่เบ็ดตุ่มเรียบร้อยละนี่เขาจะมาใจเบ็ดตุนกันครับ เดี๋ยวลองไปใจพะนอกว่าเบ็ดตุน เดี๋ยวใส่ไว้นะมันจะติดก่อนนี่ครับบรรยากาศยามแรงๆครับใกล้ค่ำละพอดีเพิ่งเลิกงานมา เข้าสวนเห็นน้อยละหลวดมาใจเบ็ดตุนครับ บรรยากาศยามแรงๆอยู่ ให้อยู่สวน ตามเคยครับ ไปเอาไปใจเบ็ดตุนกันครับ เหมือนเดิมครับมากับหมาคู่ใจนมสด นมสดสวัสดีครับก่อนมากับหมาคู่ใจนมสดนี่ออกกล้องตลอดเลย อยู่ตั้งแดนอเขาใส่เบ็ดตุนไว้เดี๋ยวต้นยางแถวแดครับ อันนี้ข้าวโพดเขาใส่ไว้เรียบร้อยแล้วเขาต้องระวังครับเหยียบข้าวโพดกำลังออก นะครับเบ็ดตุนที่เขาใส่ไว้นะครับ โอ้ติดกันเนาะ โอ้ครับ สายตึงๆครับ นี่นี่เหม็นจะติดเลยครับเหม็นจะติดเลย เดี๋ยวนะครับเนาะผมตั้งกล้องไว้ก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้เหม็นจะติดเลยครับ ติดแน่ครับได้แน่ได้แน่ แม่นแล้วครับแม่นครับติดครับติดครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ครับสายตึงๆเลยนะครับ โอ้ติดครับติดครับ เดี๋ยวต้องเอาต้องก่อยๆดึงมาครับแต่รู้สึกว่า โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตึงเลยครับ ครับ ได้ครับนี่ครับมาละ ปุ๊บ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตัวตุนครับนี่ โอ้แต่รู้สึกว่ามันจะอ่อนไปแล้วครับตายแล้ว เพราะว่าเขาใส่ไว้หลายวัน ใส่ไว้หลายหลายวันเกิน ใส่ไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์ครับนี่วันหนึ่งพฤหัสเขามาใจ นี่ครับคงจะ โดนเบ็ดนะครับโดนเบ็ดเกี่ยวนี่ครับ พอเบ็ดเขาใส่ไป มันจะออกมาโยนหูมันนี่ครับโยนหูแบบนี้มันก็เลยติดนะครับ นี่ครับเอ๊ะ อืมสด ยานะอืมดมไว้นี่คือตัวตุน ใจก็ต้นยางเขานี่ครับตัวตุนเขา ครับ ตัวแขนกันครับ ตัวใหญ่ครับ ไปลาบครับลาบ ไป เอาไปลาบครับตุนนี่นะเอาไปลาบหรือแกงแค่ก็ได้แต่ส่วนมากมันจะเอาไปลาบกันนี่ตัวหนึ่งก็ลาบได้ ถ้วยใหญ่ๆเลยนี่ตัวตุนนี่ครับ บรรยากาศยามแรงๆเขาครับ ก็ หลังจากที่เขามาที่เขาแล้วเขามาหยอดข้าวโพดแล้วเขาใส่เหล้าไว้ นี่เขามาใจหลายวันนี่มันคงจะ คงจะอ่อนเพลียแล้วก็ตายแล้วนะครับเพราะว่ามันโดนเบ็ดเกี่ยว เพราะว่าหลายวันละเขามาใส่นี่นะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่าครับมืดแล้วครับค่ำละครับบรรยากาศยังแรงสวนเขา นมสดไป ไอ้นมสดเขา